<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะในเกม Ark Mobile และวันนี้นะครับผมก็มีแผนว่าจะไปจับเจ้าอาเจนนะครับผมคนที่เล่นมานานย่อมรู้ดีนะครับผมว่าเจ้านกยักษ์อาเจนนี่โคตรพ่อโคตรจะมีประโยชน์นะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบคีบตัวสารพัดได้แล้วสามารถคีบเจ้าแองกิโลอะไปฟาร์มหินได้ก็คือคีบมันไปมาโดยที่มันแบบจะนับน้ำหนักแค่แองกิโลเฉยโดยอันของน้องนะครับจะสามารถ craft ได้ตอนเลเวล 62 นะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็สามารถ craft ได้ในตัวเราเลยนี่ของที่ craft ก็จะมีประมาณนี้นะคืออาจจะใช้เยอะไปนิดนึงโอเคส่วนการจับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปจับนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่จับง่ายมากจริงๆมันเหมือนจะจับยากนะแต่จริงๆมันไม่ยากนะครับคุณผู้ชมมันง่ายอยู่นะค่อนข้างจะ easy นะแล้วนี้ก็ไปขุดหินขุดเหล็กกับพี่หมีมาข้างบนโอเค บ้านเราตอนนี้ก็สร้างได้ประมาณ 60% แล้วนะจริงๆผมอยากจะต่อให้มันเยอะกว่านี้อีกอะแต่ว่าก็จะมีจุดที่ว่างานเผาอยู่นะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยแต่มันก็สวยไปอีกแบบเนาะแบบเป็นรอยขึ้นมาปุ๊บปุ๊บก็เหี้ยแล้ว อาเจนอยู่ไหนอาเจนจะเกิดอยู่ตามภูเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาลูกเล็กหรือภูเขาลูกใหญ่นะตั้งแต่ป่าเรดวูดขึ้นมาแวว ผมอยากได้เวลประมาณ104 105นะ ขึ้นไปมันจะดีมากอันนี้เลเวลเท่าไหร่เอ่ย แทเดมแทเดมแทเดมเลเวล10โอ้ยตอกต่อยอีกแล้ว ตอกต่อยอีกแล้วอย่ามาเวนี้นะโอ้ยโอ้โหเลเวล130โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวผมขอสังหารโหดเจ้าตัวนี้ก่อน อุ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิตายไปดิตายไปตัวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราจะจับไอตัวสีเขียวนี่นะ มา มึง passive ไปก่อนนะลูกได้เวลาครับ ได้เวลาครับอ้าวผมนึกว่ามันจะตามผมมาซะอีกเพื่อนมันโดนฆ่าอะไรกันวะเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบสีก็ตามนะ เราต้องเดินไปกวนตีนมันหน่อยนะครับแล้วก็ยิงมันให้สลบเฮ้ยไอ้ลากมะม่วงมาดิ <laughs> ลงมาเลยลงมาเลย หลังจากนั้นก็รอยิงได้เลยครับ Come on come on man come on เล็งครับเล็งแล้วยิงเล็งแล้วยิงเล็งแล้วยิงโดนไหมวะเนี่ยโดนอยู่นะใช่ปะเอาเป็นที่อะไรยิงธนูไม่ออกอีกแล้ว ฮะ แม่งชอบยิงธนูไอ้ไม่ออกแต่ว่าจริงๆมันอาจจะ delay เติมกระสุนก็ได้แต่ delay หาอะไรแบบนี้วะ เอาดิเอาดิ เฮ้ย มึงคิดว่ามึงเป็นพญาเหยี่ยวเอ้ยตัวนี้มึงจะเสือกอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดผมฟันไปเดี๋ยวมันโดนอาเจน อุ้ยกูดูว่าโดนแล้วแหละอะไรเงี้ย เอาดิ เอาดิ ตัวมันไม่ได้จับยากอย่างที่คิดนะครับผมแค่เดินวนเฉยๆเราก็สามารถจับได้แล้ว จับอาเจนี่เป็นอะไรที่ easy มากเลยนะ เอ้ยมันจะหนีมันจะหนี ระหว่างที่มันจะบินหนีอย่างนี้เราต้องแม่นๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมโอ้ยเรียบร้อย เสร็จตู เป็นเพศผู้เสียดายมึงไม่ใช่เพศเมียวะฮะ กูจะเอามึงไว้ดีไหมเนี่ย ทำไมแกถึงไม่ใช่เพศเมียแกตอบคำถามของฉันมาซะไม่งั้นมีดเล่มยาวใหญ่ของฉันจะปักเข้าสู่หัวใจของแกซะ
เฮ้ยมึงจะให้กูทำยังไงก็กูเกิดมาเป็นผู้ชาย
ไม่ต้องเสียเวลาครับเดี๋ยวเราให้ยาคูณ10มาเลยนะโอ้โหเลือดแม่งหายไปเยอะมากอาเจนกู ไม่ใช่อะไรหรอกดาบน่าจะไปฟันโดนมันระหว่างที่ ผมฟาดแมงป่องไปทีนึงเอ้ยตัวนี้มึงจะเสือกอะไรวะเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยเลือดแม่งน้อยจนน่าเป็นห่วงว่ะกูสร้างกับดักไว้ดีไหมเนี่ยไม่ใช่กับดักสร้างรั้วไว้ดีไหม หนังก็ไม่มีไฟเบอร์ก็ไม่มีอีกชิบหาย ไม่มีอะไรเลย เนื้อชิ้นใหญ่ก็ไม่มีตอนนี้ขออนุญาตกด manual save ไว้ก่อนนะ ตรงข้ามกับ TD save ก็จะเป็น manual save นะครับ TD save remap manual save ก็คือการเซฟสิ่งที่อยู่รอบๆเผื่อใครยังคนนี้ไม่รู้กูชอบอวดความรู้ไงไม่ใช่หรอก
เฮ้ยพี่มึงจะพูดทำชี้อะไรวะเนี่ย
พี่ขอโทษน้อง แต่ความเป็นแบบความรู้พี่มันเยอะเกินว่ะพี่ต้องแบ่งปันหน่อยแล้วกัน ไอ้แมงป่องเชี่ยนี่มึงเยอะเหลือเกินเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอัพเวลอัพใจไหมล่ะมึง อุ้ยข้างหน้าครับ เหมือนเจอคาโน่นะ ผมลืมว่าผมเตรียมลูกดอกเหล็กมาอยู่ ไม่ต้องห่วง เราจะเข้าไปฆ่ามันและเราจะเอาหนังของมันมาทำรั้วเพื่อปกป้องลูกของเรามาสิ โอ้โหดอกเดียวตายเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไรเสือเขี้ยวดาบ ได้เนื้อชิ้นใหญ่มา2ชิ้น พอหรอวะ บ่พอดอกอีหลี มันไม่พอหรอก กูจะจำทางกลับได้ไหมเนี่ยฟูบ เล็งเล็งแล้วยิงมาสิ มา โอเคเลเวล80อุ้ยตั้งแต่ เล่นมานี่ ในซีรีส์นี้ยังไม่ได้จับคาโน่เลยนะข้ามไปได้ยังไงวะ ตัวมันเท่เลยนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบแล้วแหละ คือมันไม่ค่อยที่จะ กระตุกจิตกระชากใจเราสักเท่าไหร่ครับ <laughs> กูเหมือนมาขายของเลยหูยขึ้น50เลยวะเนี่ย2น่องก็พอแล้วนะจริงๆ2น่องไม่เป็นไร อย่าสองใจก็พอ อู้ เจ็บจี๊ด เก็บของก็ได้เยอะนะ เป็นอะไรที่ดีมากไม่รู้ว่าซีซั่นที่แล้วผมก็จับจากเขานี้ไหมนะแต่น่าจะเขานี้แหละ แต่ที่ข้อเสียหลักๆของผมเลยนะผมว่า RJ มันช้าไปนิดนึงว่ะแต่ถ้าเกิดในโหมดออนไลน์ที่ผมไปเล่นอย่างไดโนสลินแล้วก็ที่เคยได้เล่นนะ มันค่อนข้างจะบินไวเพราะเขาปรับให้มันบินไวใช่ปะ raptor เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิ มันก็จะหยาบหน่อยงานก็จะยากหน่อยนะเพื่อนเพราะว่ากูบินได้ไงส่วนมึงไม่มีปีก ไม่มีปีกก็ลำบากหน่อยนะ <laughs> กูได้ชื่อคลิปแล้ว ได้ชื่อคลิปแล้ว ได้ชื่อคลิปแล้วได้ชื่อคลิปแล้วเฮ้ยมาดิมาดิ มาดิอุ้ยผมอยากเอาอาเจนไปปั๊มหนังอยู่เกาะคาโน่มากอะดูดิโคตรโหดโคตรโหดอะไรอะ อะไรอะ raptor อะไรอะ อะไรอะเพื่อน อะไรล่ะเพื่อนอะไรล่ะเพื่อนเอาปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้อาเจนตัวนี้เป็นสาย damage ไปเลยนะเอาปะล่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 ะเฮ้ย ตายเบิร์ดตายเบิร์ดอัลโลอัลโลว่ายังไง แม้พวกพี่จะมา3ตัวแต่ทางนี้ก็บวันอุ๊ยติดสถานะเลือดไหลวะ เอาดิเอาดิมาดิ เยอะแล้วไงโอ้แม่งเวลเท่าไหร่วะนะ ไอ้เหี้ย ตายหมด <laughs> โหดว่ะโหดมากเลยว่ะแล้วตัวของ RJ เรายังสามารถฮิวตัวเองได้ด้วยนะครับเมื่อทำการแบบ โจมตีศัตรู ทำไมผมวิ่งช้าๆวะเหนื่อยๆจังวะฮะมันติดสถานะอะไรวะเนี่ย โอเคกลับมาปกติแล้วไป damage ล้วนครับอาจจะมี speed มานิดหน่อยนะ สัก 10-20% ในอนาคต อัลโลอัลโลกำลังตีสเตโกครับขอเสือกหน่อยดิ ขอเสือกหน่อยดิ ขอเสือกหน่อยดิ <laughs> โคตรขี้โกงเลยอะ จริงๆขี้โกงกว่าเพทาโนดอนอีกนะถึงแม้ว่าเพทาโนดอนมันจะหมุนตีแบบซูมกล้องได้แบบเฟี้ยวๆอะแต่ตัวนี้มันแบบนิ่งๆช้าๆแต่ชัวร์กว่า เอ้ยเช้าอีกแล้วเหรอเนี่ยให้ตายสินี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฉันค่อนข้างที่จะขี้เกียจเลยนะมีอะไรกินเว้ย เดี๋ยวนะหางไอ้ชาละวันแม่งเข้ามาในนี้ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เหี้ยเอ้ยเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวมันยาวขึ้นนะแต่ว่ามันจอยขึ้นนะครับคุณผู้ชม โอเคกินไข่บอนโต้เป็นมื้อเช้ามาเดี๋ยววันนี้เราจะมาย้อมสีสัตว์กันนะครับผมซึ่งตัวที่ผมจะย้อมก็ได้คัดเลือกมาแล้วนะก็คือ1เจ้าแมมมอสแล้วก็เจ้าหมีเจ้าหมาแล้วก็ นกอาเจน แมมมอสหมีหมาโอเคเจ้าแมมมอสนะครับผมว่าจะย้อมเป็นสีขาวนะซึ่งสีวิธีที่จะย้อมได้อะเราก็ต้องมีผงไอ้นี่ก่อนนะผง amber เอ้ยไม่ใช่เราก็ต้องมีผง potent ก่อนนะครับก่อนที่จะย้อมสีได้นะครับก่อนอื่นเลยแล้วก็ วิธีที่จะหาคือ1ก็คือการ ปลูกนะครับผมสักครู่นะสักครู่นะเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูเข้ามาที่หน้า Amber นะแล้วก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มันไปปลูกนะครับยุดหนาใดว่าแม่มันนี่บาบูร่านะโอเคแล้วก็มาที่เมล็ดตรงนี้นะครับผม snack seed นะสามารถปลูกได้ตั้งแต่กระถางกลางเป็นต้นไปนะครับผมราคา15 Amber ตอนนี้ผมยังไม่มีเพราะว่าปกติอ่ะผมเล่นนะมันสามารถทำภารกิจแบบถ่ายรูปภารกิจอะไรพวกนี้เราได้ Amber ไงแต่ว่าผมเล่นใน iPad เครื่องนี้แล้วเหมือนว่าเวลากดถ่ายอ่ะมันเด้งอ่ะไม่รู้มันเป็นชี่อะไรนะ อันนี้ก็เก็บมาเก็บมาโอเคส่วนวิธีทำสีอ่ะผมก็จำไม่ได้หรอกนะหรือใครจำได้แม่งก็เก่งอ่ะ ก็คือให้ไปดูในแอป Dodo Deck นะครับผมนี่นะผมจะขึ้นให้ดูมันจะมีบอกหมดเลยว่าทำสีไหนอะไรยังไงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะขอทำเป็นสีไอ้นี่ก่อนนะสีขาวก่อนนะครับผมสีขาวจะใช้เป็นซิมเบอรี่15ชิ้นอ่ะใส่เข้าไปแล้วก็เป็นถ่าน2อัน ปึ๊บปึ๊บเผื่อหน่อยก็ได้นะแต่มันไม่เป็นไรแล้วก็อย่าลืมที่จะใส่ไม้นะครับผมไป ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าถูกนะ
Okay.
โอเคเดี๋ยวผมทำสีที่เหลือแล้วกันนะครับผมไปมันจะได้ไม่เสียเวลาด้วยเนาะโอเค โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับลืมบอกไปนะครับว่าค่าเกาะเรามีตั้ง 1,500 นะผมใส่เป็นเกาะเหล็กบูปิ้นอะแค่เสื้อแล้วกางเกงก็เป็นกางเกงธรรมดาส่วนรองเท้าแล้วก็ถุงมือกับหมวกนี่จะใส่เป็นบลูปิ้นของเปลือกแมลงนะครับ โอเคอันนี้เราก็มีตู้เย็นแล้วอะไรแล้วด้วยนะคือลืมบอกไปเลย <laughs> มันสามารถคราฟได้ประมาณเลเวลเท่าไหร่วะตู้เย็น คือมันจะทำให้อาหารไม่เน่านะแล้วก็เน่าช้าลงด้วย60โอเคเนาะไป เดี๋ยวตัวแรกที่ผมจะย้อมสีนะผมจะย้อมเจ้าแมมมอสนะแมมมอสแมมใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแมมมอสต้องเป็นสีขาวนะครับผมสีเหมือนหิมะ ที่โรยราผมนี่ยังชอบเลย ไปลูก เดี๋ยวย้อมตัวนี้ไปก่อนเลยฟืบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโห สีขาวสวยมากเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะมันขาวแค่ข้างตัวเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมันไม่ได้ คือมันไม่ได้แค่แบบย้อมสีอย่างเดียวนะมันยังนะให้ EXP ของสัตว์นะกูพูดติดติดขัดขัดจังวะโอเค เจ้าหมีนี่ให้เป็นสีชมพูไป <laughs> เดี๋ยวนะแล้วทำไมมันชมพูแค่หัววะเนี่ยไอ้บ้า อีกตัวหนึ่งหมาป่า หมาป่านี่ค่อนข้างจะไปลงถ้ำกับผมบ่อยนะอยากให้มันเป็นสีแดงแรงฤทธิ์นะ โอเคกินเข้าไปลูก ออกไหมเนี่ยเฮ้ยออกอยู่ออกอยู่ค่อยๆออกอยู่ คือมันอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะครับผมมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ พวกนี้แล้วก็ต้องให้ค่อย คือต้องทยอยให้มันค่อยๆกินอ่ะ มันถึงจะสีมันจะออกนะ
Okay.
กินเข้าไปกินเข้าไปขาวโพล้นขาวโพล้นบอกเลยไอ้นี่หัวม่วงไปแล้วเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ของก็น่าจะครบแล้วนะเดี๋ยวเราคราฟเลยแล้วกันเฮ้ยขาดซีเมนต์เอาไม่เป็นไร ปึ๊บนี่ได้มาแล้วแพลตฟอร์มค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวตะกี้ขาดอะไรวะขาดซีเมนต์โอเคซีเมนต์40ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วก็แท่นเสียบนี่ไปด้วย ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ป่าเรดวูดกันเลยแล้วครับผมตัดฉากกันเลยเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลาฟึบเดี๋ยวเฮ้ย ทีเล็ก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 ขอทักทายหน่อยดิเพื่อน ขอทักทายหน่อยดิเพื่อนขอทักทายหน่อยดิถึงแม้ว่าตัวจะหนักแต่ท่าบินก็ไม่ใช่อุปสรรคนะโว้ยเหี้ยเคทำไมมันคล้องจังวะ คาโน่หรอคาโน่หรอ เป็นตัวที่แบบไอตีบัคซูมกล้องได้เท่มากเลยนะเพทาโนดอนเนี่ยอย่างที่คลิปรีวช็อตที่ผมเคยทำออกไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะสร้างแถวๆนี้นะแถวๆ ถ้ำพิษนะครับผมวิธีการสร้างก็อย่างนี้เลยนะมาถึงเราก็ขี่นกสักตัวแล้วก็เอาแพลตฟอร์มนะครับมาวางไว้ประมาณนี้นะชอบความสูงเท่าไหร่ก็วางได้เลยแต่ผมแบบ เราจะสร้างจากต่ำก่อนหรือสูงก่อนเลยดีป่ะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเชี่ยแต่ว่าประมาณนี้หินมันแบบ มันถึงไง ตรงหินมันถึงแล้วผมกลัวว่าจะมีตัวอะไรโดดมาโอเคงั้นเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ค่อยสร้างเชื่อมกันมา โอเคเฮ้ยสวยว่ะสวยว่ะตรงนี้สวยว่ะ เย็ดเคอุ้ยวิวโคตรดีแล้วดูครับเดินออกมามีน้ำตกมีอะไรแล้วก็มีถ้ำ พิษอีก ว้าว เจ๋งแจ๋วว่ะหลังจากนั้นเราก็เสียบ sap ได้เลยครับผมเสียบ sap นะ sap โอ้ นี่เดี๋ยวพอถึงเวลามันก็จะผลิต sap ออกมาให้เรานั่นเองแล้วเราก็เอาน้ำผึ้งไปทำรังผึ้งแล้วหลังจากนั้นก็เอาน้ำผึ้งไปทำเค้กแล้วก็เอาเค้กไปจับหอยทากโอ้ยหลายขั้นตอนเหลือเกิน โอเคนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย